ครับ สวัสดีครับ มาพ้อกันคือเก่านะครับ กับช่องสวนผักและอาหารพื้นบ้านนะครับ วันนี้เราก็สิมา <coughs> ติดตามข้าวเหนียวมะลินะครับ เป็นข้าวเหนียวดอ ข้าวเหนียวดอมะลินะครับ เป็นข้าวไว้ถ้าใส่บาตรออกพรรษาพอดีนะครับ ปีนี้เราก็เฮ็ดข้าวเหนียวดอไร่หนึ่งนะครับ ไร่สองไร่ครับ ประมาณสองไร่ เป็นหยังคือใส่ข้าวดอ ฝนคือยังดีอยู่ปีนี้ก็สิมีคนถาม ก็สิตอบว่าการเฮ็ดข้าวดอก็เพื่อนะครับ เพื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ฝนแล้งปลายปี หรือว่าข้าวเบิดนะครับ แม้กระทั่งการสิได้ทำบุญออกพรรษา เราก็สิได้เอาข้าวเหนียวดอหมู่นี้ไปห่อข้าวต้มทำบุญออกพรรษานะครับ ปีนี้เราหว่านก็รู้สึกว่าพอดีนะครับ กำลังเริ่มแตกกอ พอดีครับ ฟ้าฝนมาก็สิได้หว่านปุ๋ยให้นะครับ เราเฮ็ดตรงนี้เราเฮ็ดเป็นเกษตร จี เอ พี นะครับ ก็บ่แม่นอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เป็นข้าวแบบ จี เอ พี บ่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงหรือยาฆ่าพืช เราก็ใช้ปุ๋ยแหน่ใช้ขี้งัวแหน่นะครับ เพื่อให้ข้าวเรามีความหอมนะครับ ครับ จั่งใดก็ดีก็ไว้ถ้าติดตามผลงานนะครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับ ก็สิคอยรีวิวให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็มาหว่านปุ๋ยรอบแรก เพื่อให้การบำรุงต้นนะครับ เดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ